สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นไฟเย็นกันครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ไหนของข้าวหอม
น
นี่ครับไฟี่
มาได้เร
ไฟเย็นหีมี
ยง
โอเคพร้อมหรือยัง
ไฟเย็นหมีพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไป
ไป พร้อมแล้ว
เอา เอาจุดเลยนะครับ อันแรกของใคร
ของพี่โบ๊ท
อ่าเอามาของข้าวหอม มาเร็ว นี่
วู้
นี่ เอามาข้าวหอมครับ
อ้าวป๊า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 จุดให้หน่อยนะคะ
เออป๊าป๊าจุดให้เดี๋ยวโกโก้จุดให้ก็ได้
ก็ได้จุดให้หน่อย
จุดไม่เป็น
โก้มาเล่นตรงนี้ดิ นี่
สวยมาก
มาเล่นตรงนี้ มาเล่นตรงนี้ นี่ นี่สวยไหม
แต่ว่าถ้าโดนมือมันจะนู่นมันจะร้อน
นี่ นี่ เอามาจุดให้น้อง
อ้าว
เออเดี๋ยวได้โกโก้เล่นเสร็จแล้วก็มาจุดให้น้องด้วย
โบจุดไม่เป็นหรอปะ
จุดได้ อ่า หมดแล้วมา มา นี่ต่อไปของข้าวหอม เอาเลยไม่ต้องกลัว
ลงดินเลย
ไม่ต้องกลัว
ก็มาทำให้เรา
เอาไง <laughs> กู
โอ้โห โอ้ ผมจะอยู่มือให้นิ่งๆ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเออพี่ช่วยน้องนะพี่ช่วยน้อง
โกโก้ก็ไม่ใช่นิ่ง เอาตั้งไว้ตรงรูนี่
ไหนอะ ร้อนนี่ ไหนอะหอม
โอ้
จับดีๆจับดีๆเอาจับดีๆ
มาเดี๋ยวจับให้มา มันตัดไป
นี่ของข้าวหอมนะครับของข้าวหอมพร้อมหรือยังติดหรือไม่ติด
ติดครับต้องติด
ไม่ต้องกลัว ว้าหอมอย่าวิ่งหอมมาทางนี้นี่นี่ นี่สาวน้อยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมจุดเสร็จวิ่งครับ
นี่ นี่จุดเสร็จวิ่งนี่ เสกเป็นคาถา เอ
คาถา
อยิ้มกับกล้องนี่
เหมือนประทัดเลยแต่ว่ามันไม่มีเสียงมันจะมีเสียงตุ๊ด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 
นี่ สาวน้อยเล่นไฟเย็น <laughs> สาวน้อยเล่นไฟเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไก่ไฟลง
เออเอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีก
เอาทิ้งอันนั้นทิ้งไปก่อนค่ะ
เออลอง
นี่ปักปักปักไว้ที่ดินปักไว้ที่ดิน
ถ้าร้อนก็ ไม่ต้องปักทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยวมาอันตราย
เอาไว้ที่ดี
เดี๋ยวโดนขาไก่
เอาเอาตั้งตั้งไปตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวโดนขาไก่มาแล้วก็ดึงกันใหม่มาเร็ว
ครับผม
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจรอบนี้ไม่ต้องตกใจ
เอาเอาเลยก่อนตั้งไว้นะตั้งไว้
เอามา
โอเค
มา
แล้วนี้น้องจะไม่กลัว
จุดพร้อมกันเลยดิ จุดพร้อมมาเลย โกโก้ยืนตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนเดี๋ยว ดูใครจะติดก่อนนะครับไฟเย็นนี่เอาของหอมมาเร็วโกโก้ไปยืนตรงนี้ดู
นึกว่ามันติด
เอามานี่หอมมานี่หอมมานี่ <laughs> นี่นะครับต่อไปก็ของน้องข้าวหอมที่จริงต้องจุดพร้อมๆมาเลย
นกเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ โก้จุดต่อเลยไหมของโกโก้จุดต่อเลยไหม
โอ้โห พาดูสิ ป้าพาดู
เอาตั้งตรงนั้นไปแล้วมาจุดต่อเลย
งอ
ได้ เราจึงมาจากแม่ล่ะจ้ะ โรงเรียน
นี่
เดี๋ยวมีอีกซองหนึ่ง
มา
ละนะ ลำลึก
นี่
ตาม
นี
โอ้
่
ย
เราพัฒการ
เล่ เล่นใกล้ๆข้าวหอมเลยโกเอามาอีกไหมข้าวหอมเอาอีกไหม
เอาเลยเอาเลย
เอาอีกไหม
อะไรอ่ะเอา
ถ้า
มา
ถ้าไม่พอมีอีก
มีอีกอันนึง
เอาทุกคนมาให้
ไม่ต้องปักจะปักเหรอ
แล้ว
ไม่ไม่ไม่ปักก็ได้ไม่ปักก็ได้แต่ว่าอย่าให้โดนตรงนี้นี่มันมันนี้
อ่า
เป็นไงล่ะจ๊ะ
อุ้ยทุกคนดูสีแดงเบรดเลย หมดแล้ว
ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องตกใจหรอ
มือไปเลย
ไหน
เอาเอาเอา
เอาเร็วๆ
โก้ทำไมจับมือน้องหน่อย
เดี๋ยวถือให้ก็ได้
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพื่อนๆกราบขออภัย นะครับ
อันสุดท้ายไม่เป็นไรยังมีอีก
เอามีอีกจุดเลยเอาเอาหอมยืนถือไว้
มีอีก แต่ว่ายังมีอีกนะครับอีกห่อหนึ่ง
นี่นะครับ
โอ้เหมือนว่าเหมือนว่าที่มันป๊อกแป๊กเอาบุงบิงบุงบิงเลยนะคะนี่
อุ้ย
นี่
ประทัด ประกายไฟโดนแล้วมันไม่รู้สึกอะไร
นี่มีอีกไหม
มีอีกครับผม
อ่าเดี๋ยวเล่นชุดนี้เราก็จะทำคลิปกันให้หมดเลยเนาะ
ให้หมดเลย
นี่ดูดูไฟเย็นชัดๆนี่คือไฟ
ไม่ได้เล่นนาน
ป้าน้องขอ
เย็น
แล้วนะครับ
ปากได้ไหม
จะปักเหรอแล้วถ้าเหยียบ
อันนี้มันจะไม่ละลายครับ
เหยียบมันก็จะ
เหยียบมันตำนะ
มันตำเท้านะ
เหมือนเหมือนเทียนตำเท้าของโกนจำได้ไหมมันติดเอาไม่ออก
ใช่ก็เอาตั้งไว้ตั้งไว้เฉย
อ่าหมดแล้วเดี๋ยวกู
ๆเอาไปเอามาอีกไปข้าวหอม
หอมแล้วก็ไปเอามาให้
อ่ารอแป๊บนะครับ
อย่าตั้งต้องเยอะ
เออก็แล้วแต่เอามาแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้ข้าวข้าวข้าวหอมไปจับแล้วแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
น้อง ไม่เอา มัน
บอกหน่อย
มันมันจะแสบ
มันแสบแส
มันแสบแสบ
บ
มันไม่แสบว่ามันจะร้อน
ร้อนๆใช่ไหม <laughs> โอเคมาแบ่งกันเร็วๆ
มันจะร้อนแบบเหมือนขน
อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทด้วยนะครับพี่ป้าน้าอาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย
เป็นไง
มาหอมเอา อ่ะอุ้ย
อืมเอามา
ขอบคุณค่ะพี่จาย
นี่
มาจุดทีเดียวสองอันเลยนะ
อันเดิมอันเดิมป่ะอันเดิมป่ะ
จุดเอาจุดสองอันเลยแล้วแล้วก็
ไม่เอา
ไม่มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดทีเดียวสองอันแล้วเดี๋ยวก็ก้อย
เอา ยังเจ็บมืออยู่อีกนะเอาแล้วยังชิดกันดิเอาไว้ชิดชิดกัน
พร้อมนะ
เป็นไงล่ะจ้าเราก็ได้มาเจ็บไหมล่ะจ้า
ไหนเอาไว้ชิดชิดกันจับแบบนี้
เป็นไงล่ะจ้า
นะครับ หอมเต้นไปบางๆ
น่าจะมาหาจ้า
อันจะติดไหมครับสองอันจะติดไหมครับ ติดครับผมอันหนึ่ง
ติดอันหนึ่งอันให้ข้าวหอมไปก่อนเลย
ไม่ได้อันนึงไม่ได้
เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาเอา เดี๋ยวเอาดิเอาเอาเอาดิโอ้ย
น้องก่อนเลย
น้องเอาอันนี้น้องเอาอันนี้น้องเอาอันนี้ก็ได้นี่
ประกายไฟโดนมือแล้ว
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหมเอามาจุดข้าวหอม เร็วๆ
โอ้แดงเลยลาวาเลย
นี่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 
ไม่กลัวนะคะรอบนี้ไม่กลัวไม่อยากจับ
ไม่กลัวนะ เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
นี่
ตกใจหมดพุ่งใส่หน้า อุ้ยดำเลย
นี่ เสกคาถาเสกคาถา
เอาเสกคาถา
เอาโกโก้จุดฟัง
เสกให้ป๊าป๊า ซื้อของเล่นให้อีก
โอ้สามชิ้นแล้วครับผม
อุ้ย เกือบตกนะคะเกือบตก
นี่โกโก้ไปอยู่ใกล้ๆน้องเลยระวังระวังไม่เอาไม่แกล้งกัน
นกเขา
นี่ หมดแล้วเอามาตั้งนะครับ
พอไปใกล้ๆมันก็ร้อนหน้าเหมือนกันครับ
นี่
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าไปเอามาอีกอันหนึ่งไปอันสุดท้ายแล้วไปคนละอันอันสุดท้ายไป
ดังป๊อกเลย ไม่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 ใช่อันสุดท้ายครับยังมีอยู่หลายอัน
อืม เอามีหลายอันเหรอมา
มีนี่
นี่
อู้
ไปเอาดึงมาดึงมาดึงมา
ยังไม่หมดอีกแล้วหมดแล้ว
ดึงมา
ไปไหนแล้ว
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดพร้อมกันนะ
โอเคน้องจะเอาเนี่ย
เดี๋ยวจุดพร้อมกันมา
จะเป็น ไม่น้องไม่ต้องจุดพร้อมกัน
เอาทำไมอ่ะมันมันจะได้พร้อมกันเลยนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวอันนี้ของเธอ
อย่าแย่งกันเอาใครก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นไงล่ะได้ รถวิ่งมา อันนี้ก็คือปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้ไฟเย็นนะคะเพราะว่ามันมันเหมือนว่ามันเป็นปาร์
<laughs> มาเร็ว
เมื่อกี้
เร็ว
อยู่ๆพุ่งใส่หน้าอู้
ตาน้องข้าวหอมเลยนะคะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ไฟเย็นเขาขึ้นว่าไฟเย็นเมื่อกี้โดนสูดมันเย็นมากเลย เอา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 
โอ้ย
จะได้ไหมครับจะได้ไหมครับ โอ้ย
เป็นไงล่ะจ้าเราได้ง่ายจะ
อุ้ยอุ้ยหักหักเลย
จะจะจะเป็นไงล่ะจ้า ถ้าไม่เธอก็คงไม่จำมันมีความจำเฉพาะเธอว่าลาหาไม่ได้ละ
อุ้ยโดนหัว ยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะเหลืออีกสามอัน
แต่เล็กแป้
โอเค เสร็จแล้วยังถ้าเสร็จแล้วพอแล้วเอาบ๊ายบายเพื่อนๆมาสวัสดีครับพี่ๆป้าๆนา
สวัสดีครับ
ขยับ
สวัสดีค่ะ
ขยับมาใกล้ๆเอาใหม่เดี๋ยวให้ข่าวผมเล่นเสร็จก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมเอาเอาไปตั้งแล้วก็มาขอบคุณ เอฟ ซี มาเร็ว เอาเร็วเนื้อ ขอบคุณคร
ขัอบคุณคร
บ
ขอบคุณค่ะ
ับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย